สวัสดีครับ ก่อนอื่นต้องขอแนะนำตัวนะครับ ผม อ้นนะครับ พิทยารถบ้าน นะครับ ดูเสื้อก่อนครับ วันนี้ก็ ชิวๆสบายๆอยากจะทำคลิป สั้นๆมาให้ความรู้ กับ ท่านลูกค้าที่น่ารักนะครับ ก่อนอื่นผมอยากจะ เอาความรู้ของตัวเองมาแชร์ให้ฟัง แชร์ว่าก่อนผมอ่ะเนี่ยผมเป็นเต็นท์รถเนี่ย จะไปซื้อรถจะดูอะไรยังไงในการตัดสินใจซื้อมาขายเอาอย่างนี้ดีกว่าเนาะครับเนาะเอาแบบเรียวๆกันเลยสดๆกันเลยครับ ว่า เอาอะไรมาเป็นเกณฑ์ในการวัด ประสบการณ์ผมตรงนี้ก็ ผมทำมาผมตีว่าผมทำมาประมาณปี50แต่ก่อนหน้านั้นนิดๆหน่อยๆเราไม่เป็นตัวตนแต่เราเริ่มเป็นตัวตนเริ่มมีหัวเริ่มมีอะไรก็ประมาณปี50ปี50นะครับหรือ2007นะครับ ผมพิทยารถบ้านซึ่งอาชีพเดิมก่อนที่จะ ถ้าเล่าเท้าความในวัยเด็กก็ เป็นเด็ก ที่เรียนหนังสือไม่จบคนหนึ่งตามภาษาของวัยรุ่นที่ ภาษาที่ความการเล่าเรียนคือเราไม่ได้ไปตั้งใจเรียนมากแล้วก็ เรียนไม่จบครับม.4 2 ปีที่ประโคนชัยปพ33 1สมัยแล้วก็ไปที่บ้านกรวดวิทยาคารอีก1สมัยครับไม่ประสบความสำเร็จ ก็ไปตามวิธีคือ ดูแลตัวเองครับรับผิดชอบตัวเองรับผิดชอบสังคมไปทำงานดีกว่าครับอย่าอยู่เกาะพ่อเกาะแม่สร้างความรำคาญพ่อแม่ไม่เอาไปทำงานเลย ครับแล้วก็ไปทำงานก็ หลายปีครับก็ไปเจอศรีภรรยาซอหยงครับที่นั่นไปเจอกัน นางเป็นสาวโรงงาน ครับก็ไปพบรักกันอยู่นั่นก็ แรกๆก็ไม่ได้จริงจังอะไรก็คิดว่าเนาะภาษาหนุ่มสาวในวัยที่ตอนนั้นก็น่าจะ10กว่าๆนะครับเกือบจะ20อะไรกันแต่สุดท้ายก็เนื้อคู่เนาะครับก็ไม่พลาดจากกันก็ อยู่ด้วยกันมาจนถึงปัจจุบันครับตอนนี้ก็เป็นเวลาหลายปีแล้วครับกับซอหยงก็มีบุตรด้วยกัน3คนเนาะครับคนแรกก็น้องเทย่าครับคนโต ครับเนี่ยอนาคตกันใกล้นี้นางก็จะ ให้นางได้ ดูแลตัวเองในเรื่องของธุรกิจรถยนต์แล้วครับ ถือว่าเป็นหนึ่งหน่อของพิทยารถบ้านครับที่จะ โลดแล่นอยู่ใน แวดวงของรถยนต์มือสองจังหวัดสุรินทร์และอาจจะ ระดับประเทศต่อไปนะครับตามพ่อนะครับตอนนี้ไปฝึกงานอยู่กับอาเทพนะครับแสงอรุณออโต้ขาซึ่งได้ให้เกียรติได้ให้หลานสาวได้ไปสัมผัสครับกับ ธุรกิจใหญ่โตซึ่งมีหลายสาขาขอบคุณครับอาเทพครับนะครับขอบคุณแทนน้องด้วยนะครับแล้วก็มาเล่าย้อนกลับมาถึงตัวเองนะครับว่า จากเดิมก็อาชีพ ทำท่อไอเสียครับมาอยู่ที่เนี่ยพอแต่งงานกันกับภรรยาก็มาทำท่อไอเสียโดยมีพ่อตาครับเป็นคน ลงทุนให้ทุกอย่างนะครับตั้งแต่จับน็อตเบอร์ 10ไม่เป็นเลยไม่รู้เลยอะไรคือกุญแจอะไรคืออะไร ฝึกงานหาช่างอะไรมาฝึกจนเป็นช่างท่อนะครับจน ก็ประสบความสำเร็จระดับหนึ่งจนซื้อที่ซื้อทางตรงนี้แหละครับที่ตรงอยู่ตรงนี้ครับที่ผมอยู่ตรงนี้ ซื้อที่ตรงนี้ได้ผืนหนึ่งนะครับสมัยนั้นก็ไม่แพงครับ 200,000 กว่าบาท แล้วก็พอทำท่อเสร็จก็ ด้วยความแบบ อยากร่ำอยากรวยครับก็ได้ไปสัมผัส การค้าขายตอนนั้นทีมของพี่บัตรพี่วัดนะครับท่านประธานนะครับท่านประธานจิรวัฒน์ท่านประธานสมบัตินะครับแล้วก็มีพี่ๆอีกพี่เบาะนะครับ เขารวมตัวกันอยู่ทำเต็นท์อยู่ในจอมพระนี่แหละโอ้ผมก็ได้ไปเป็น ช่างท่อให้กับเขาเวลามีท่อเสียขาดเขาก็มาใช้บริการที่ร้านที่ครับก็ได้เป็นลูกค้ากันมาผมก็แอบศึกษามาจากตรงนั้นมาสืบมาแล้วก็เริ่มทำตัวเองขึ้นมานะครับพอปี50ขึ้นมาก็เริ่มแล้วครับ เริ่มไปงูงูปลาปลาซื้อรถยังไง คันแรกคือซื้อรถจากพี่ชายนะครับเอามาขาย ครับเป็นพ่อของเจ้าไอธนพลออโต้คาร์ซึ่งเป็นลูกหม้อหนึ่งที่ผมได้ปั้นจนเป็น เต็นท์รถหนึ่งเต็นท์เล็กๆนะครับอยู่อำเภอประโคนชัยครับซึ่งเป็นหลานผมเองหลานชายสุด love ลูกพี่ชายคนโต ครับอันนั้นหนึ่งสำเร็จแล้วครับแล้วสำเร็จที่สองก็คือต้องเป็นน้องเทย่าของผมเนี่ยแหละครับ ลูกหม้อ <laughs> ในสายรถยนต์ในสายมือสองนี้ต่อไปครับ แล้วสรุปมาก็คือ พอเป็นช่างท่อเสร็จเราผมก็มีความรู้นะครับในเรื่องช่วงล่างเรื่องฟังเสียงเครื่องได้เรื่องหม้อหนุ่งหม้อน้ำเรื่องอะไรเงี้ยเรื่องแอร์เรื่องอะไรเราอยู่ทีมช่างทีมอะไรเราก็ปรึกษาหารือกันก็มีความรู้อาการนี้ เสียงแบบนี้มันเป็นนู่นเป็นนี่ ไดไม่ชาร์จอาการมันไปยังไงเช็คยังไงไฟไม่มายังไงอันนี้ผมมีความรู้ครับคือตั้งแต่ประสบการณ์สมัยนั้นมาก็คือคุยกันกับช่างภาษาช่างผมเป็นช่างท่อไอเสียก็เรียกช่างไดช่างหม้อน้ำอะไรมาศึกษางานกันคุยกันยามเย็นมาปรึกษาหารือกันช่างเครื่องก็หลายๆท่านที่อยู่จอมพระก็ได้มีข้อมูลครับมีข้อมูลจนพอที่จะ เขาเรียกว่าอะไรพอที่จะ กล้าที่จะไปหารถ ครับถึงได้ตัดสินใจ ไปหารถมาขายครับ ก็ ศึกษาตรงนี้มาได้ระดับหนึ่งแล้วก็เริ่มครับก็เริ่มจากคันแรก2 3 4 5ตั้งปีนั้นมาตั้ง หลายปีมาแล้วครับก็หลายๆคัน ที่ได้สัมผัสมาจากคันแรก2คัน3คันเริ่มกู้เริ่มอะไรขึ้นมาครับธนาคารเริ่มเห็นเงินเราหมุนเวียนก็เริ่มกู้เริ่มอะไรเริ่มเอาที่เข้า จนเติบโตมาจากรถคันแรกจนทุกวันมาเป็นรถ100 กว่าคันแล้วครับตอนนี้ครับก็ถือว่า ก็ยังไม่ ถือว่าตัวเองสำเร็จสักเท่าไหร่นะครับแต่ก็พอมีประสบการณ์และพอที่จะถ่ายทอดให้กับผู้อื่นได้รับรู้เกี่ยวกับความรู้ของเราประสบการณ์ของเราที่ผ่านมาในเวลาผมตีอย่างต่ำคือ15 ปีณถึงวันนี้ผมตีว่าผมมีประสบการณ์ประมาณสัก15 ปีในแวดวงรถยนต์มือสองนะครับถึงได้กล้าออกมาไลฟ์ถึงได้กล้าออกมาชี้แนะหรือออกมาแนะนำแต่ทั้งหมดทั้งมวลท่านวิเคราะห์เองด้วยนะครับอาจจะตรงอาจจะผิด หรืออะไรลองวิเคราะห์ดูเพราะว่าอาการของรถแต่ละคันบางครั้งเราวิเคราะห์อย่างนี้บางทีมีผิดเพี้ยนบ้างเล็กๆน้อยๆแต่มวลรวม 80% น่าจะใช่ผมคิดอย่างนี้ผมให้ข้อคิดอย่างนี้นะครับ โดยมวลรวมหนึ่งพ่อค้าซื้อรถมาก็หวังกำไร นะครับก็อยากจะขายได้กำไรเยอะที่สุดเป็นธรรมดาแต่มวลหนึ่งผมก็มีในเรื่องของการ ชี้แนะในเรื่องของราคาว่ารถดีราคาจะต้องประมาณนี้รถมีตำหนิก็ประมาณนี้อะไรเงี้ยซึ่งผมเอามาขายนี่มีทั้ง สวยเลอเลิศแบบนางฟ้าแล้วก็มีแบบสภาพที่แบบลูกค้าแบบขอเถอะรถรุ่นเนี้ยผมมีตังค์อยู่เท่านี้ผมอยากซื้ออย่างเงี้ย หามาให้ผมได้ไหมรถ400,000แต่ผมหารถราคา350,000เฮ้ยรถดีมันต้อง400,000 400,000ขึ้นสิแต่ขอ350,000มีตำหนิหน่อยหาให้ผมได้ไหมขอดี ผมขอสัก2อย่างหรือ3อย่างเนี่ยผมขอเครื่องดีๆคัสซีไม่หักไม่ขาด body สภาพแบบไม่เยินโอเคเนี่ยแหละครับ นี่เป็นสิ่งที่รถเหล่านี้ผมจะคัดมาให้ลูกค้าในกลุ่มที่แบบอยากได้ของพอใช้ของสภาพที่ ใช้งานได้ราคาถูกอันนี้ผมมีครับอันนี้พูดคุยได้เพราะลูกค้าโดยมากบางครั้งกำลังเงินไปไม่ไหวจริงๆไหวแต่ว่าอยากจะลดหน่อยเผื่อเหลือเผื่อใช้เผื่อติดกระเป๋าอันนี้เราไม่ว่ากัน นี่หาได้ครับแต่อย่างน้อยๆก็ ผมมีความจริงใจให้กับลูกค้าครับ หนึ่งเลย ความจริงใจของผมการดูแลหลังการขายผมเชื่อว่าหลายๆท่านที่ได้รับการบริการจากผมเนี่ย ผมเชื่อว่าน่าจะมีคอมเมนต์เข้ามาในสิ่งที่ดีครับเพราะบางครั้ง หลายๆท่านออกไปหลายปีมีปัญหา ในเรื่องของกำใจผมมีให้ บางทีไม่ต้องบอกผมบางทีบอกโอ้ยรถเสียเป็นนู่นเป็นนี่ผมที่ผมเห็นในเฟซในไลน์ที่เป็นเพื่อนกัน ผมก็มีน้ำใจในเรื่องของแบบหลังไมค์ไปคุยกับเขาเป็นไรเนาะอันนี้ผมดูแลครับเนาะ ยัง ก็
พี่ไลฟ์ป่ะ
ใช่ไลฟ์อยู่ ครับมีอาจารย์เราเรียกเป็นอาจารย์แล้วครับถึงจะเป็นเพื่อนแต่เขามาสอนต้องเรียกเขาอาจารย์ครับอย่างน้อยครูบาอาจารย์ก็
เริ่มไลฟ์ละ 3 2 1
เป็นสิ่งสำคัญในการที่จะไล่กันนะครับนี่แหละเป็นจุดเริ่มต้นว่าผมตัวตนผมมายังไง
สวัสดีครับ ทำไมของผม
นะครับแล้ว
เป็นแดงตรงนี้ล่ะ
ทำไมผมถึงได้กล้าที่จะ
เดี๋ยวนะ
มาให้ความรู้หรือ
ทุกคนเห็นเป็นสีแดงหรือเปล่า
บอกกล่าวกับ
โทษที
พี่น้องได้ลูกค้าได้นะครับ
งงมากเลย ทำไมวะ
นี่แหละผมหนึ่งผมมีประสบการณ์ครับสองผมมีความรู้
จริงผมเพิ่งทำไลฟ์
ครับสามอย่างน้อยๆก็
ต้องใช้ไลฟ์นะครับ แล้วก็ของมันแดง
ผมทำธุรกิจจริงผมมีตัวตนจริงครับผมมีอยู่4 สาขา
เปียอ้นดูให้ ผมหน่อยมันแดงไหม
นะครับสาขาที่ 1 อำเภอจอมพระที่นี้นะครับ
ทำไมมันแดงวะ
สาขาที่2อำเภอพนมดงรัก สาขาที่3อำเภอเมืองสุรินทร์และสาขาที่4อำเภอโชคชัยนะครับ
แดงไหมครับ เดี๋ยวผมลบไลฟ์ออกก่อนเพราะว่ามันแดง
4 สาขาเป็นการยืนยันการันตีรถผมร้อยกว่าคัน
อยากตอบคำถามมากเลยวันนี้ว่า
ให้ท่านได้
สวัสดีครับ
มองเห็นว่าโอ้ผมมาเนี่ยไม่ใช่แค่
ตรงนี้มันแดงไหมครับของผมมันแดงเดี๋ยวนะว่า
จะมาไลฟ์หรือว่าจะ
ทำอะไรสักอย่าง
มาพูดแค่เอ้ย คนขายรถมีรถกี่คันอะไรประมาณนี้นะครับอย่างน้อยแต่ ผมก็ยังไม่ทันได้ว่า
ไลฟ์ครั้งแรกครับ
ผม
วันนี้ใครมีคำถามก็ถามมาเลยนะครับ
ดีเลอร์ประเสริฐศรีหรือว่า
แต่ว่าผมขออนุญาต
เก่งจน perfect นะครับ
ทำภาพที่ผมว่าแดงก่อนไหมล่ะ
ผมก็ยังหาความรู้ไปเรื่อยๆ
ผมทำตรงไหนไม่รู้
นะครับแต่อย่างน้อยๆประสบการณ์ที่ผมขายรถมา
เดี๋ยวนะ โทษทีจ้ะ
ผมว่าผมน่าจะสามารถที่จะทำให้ ลูกค้าเชื่อมั่นเชื่อใจในการที่จะตัดสินใจเชื่อผมในการซื้อรถกับผมได้ และต่อไปนี้จากวันนี้เป็นต้นไปผมจะค่อยๆให้ความรู้ กับท่านว่าในรถแต่ละคันควรตัดสินใจซื้อยังไงควรดูอะไรอะไรเป็นที่ ต้องระวังอะไรเป็นข้อที่แบบ ลูกค้ากลัวในการตัดสินใจในการซื้อรถผมก็จะชี้แนะนะครับว่ารถแต่ละคันแต่ละรุ่น
ครับสวัสดีครับใครมีคำถามถาม
มีอะไร
ถ่ายภาพถ่ายรูปหรือทำคอนเทนต์เพราะคิดคอนเทนต์ไม่ออกนะครับไม่รู้ว่าตัวเองจะทำคอนเทนต์อะไร
มีข้อดีข้อเสียยังไง นะครับเรื่องราคา รถดีร
ทำไมฟิลเตอร์นี้ผมดูดีจังเลย
ถมีตำหนิราคาเท่าไหร่อะไรยังไง แล้วก็เครื่องยนต์แล้วก็อาการต่างๆมันมีอะไรบ้างที่น่ากลัวแล้วก็เสียงเหล่านี้หรืออาการเหล่านี้
หลอกหลอกอ่ะ ถามเลยครับจะตอบครับผม
มันส่งสัญญาณไปถึงอะไร
วันนี้ผมอยู่ที่บ้านของเสี่ยอ้นนะครับ
ผมจะค่อยๆชี้แจงและก็แนะนำไป
มาให้ความแนะนำเรื่องการทำคอนเทนต์
ทุกๆรุ่น ผมจะหารถตั้งแต่หลักหมื่น
ตอบคำถามทุกคนครับใครมีคำถามอะไร
นะครับหลักหมื่น กับท่านบางคนที่มีเงินหลักหมื่น
เรื่องการถ่ายภาพผมไม่รู้ว่าจะทำ
อยากใช้รถหลักหมื่นแต่ได้สภาพดีไปใช้ ต้องเข้าใจว่ารถสภาพหลักหมื่น เขาใช้งานมานานหลายปีรถหลักหมื่นก็น่าจะต้อง20ปีขึ้นนะผมว่านะ 20 กว่าปี
เล่าให้ฟังแบบนี้ก่อนเลยนะครับว่าถ้าใครทำถ่ายภาพหรือวิดีโอสินค้า
เหลือหลักหมื่นตรงนี้ คุณเลือกอะไรคุณตัดสินใจซื้อยังไง
ของเรา เป็นสินค้า
ให้คุ้มค่าในราคาหลักหมื่น
จริงๆที่ลูกค้าเห็นแล้ว
นะครับ แล้วก็รถราคาหลักแสนต้น
แล้ว ไม่ใช่เป็นภาพ
แสนปลาย 200,000 300,000 400,000 500,000 ขึ้นไปดูหลักการยังไงและในรถแต่ละปีมีอะไรดีมี
ได้ความ
อะไรเสีย มีข้อควรระวังอะไรยังไง
ที่
การใช้งานใช้แบบไหนยังไงนะครับ
ก็เลยมาแนะนำเรื่อง
ในวันนี้มาเปิดตัวของผมนะครับ
เป็นรถอย่าง
อย่างสมมุติว่า
รถเนี้ย
ผมยกตัวอย่างอย่าง
รถ
ง่ายๆเลย
อย่างรถนั่งใหญ่ๆเงี้ย
ในผม เดี๋ยวผมให้ดู
ลูกค้าที่ชอบรถใหญ่ๆ ก็จะไม่เหมือนกันกับคนที่ชอบรถ
อันนี้สาขาหนึ่งของผมนะครับ
บางคนอยาก
ก็เดี๋ยวผม
ในการซื้อรถ ครับรถของเขาก็จะ
ก็ อันนี้
นะครับวิธีที่เราจะทำคอนเทนต์ดักเอาไว้ก็จะไม่เหมือนกันครับบางคนอยากซื้อรถเพื่อให้ลูกนอนในรถได้สบาย บางคนซื้อรถเพราะว่าอยากจะทำให้ตัวเองดูดี
ผมจะกลับกล้องยังไงเนาะ
บางคนซื้อรถเพราะอยาก เพราะความต้องการของลูกค้ามันมีหลากหลายมากเลยครับเพราะฉะนั้นเวลาเราจะนำเสนอทำคอนเทนต์มันจะต้องให้ความสำคัญความต้องการของลูกค้า
ผมกลับกล้องไม่ได้นะครับผมกลับกล้องไม่ได้
มากๆครับ
โอเค
ทีนี้อยากสอนภาษามากเลย
ผมกลับกล้องไม่ได้เดี๋ยวคลิปนี้เป็นหนึ่งคลิปก่อนแล้วกันนะครับ เดี๋ยวผมจะเริ่มคลิปต่อไป
เป็นใครที่ผมไลฟ์นะครับ
โอเคนะครับ
ก็